สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Channel mabellethewitch อยู่ด้วยกันกับหมอเบลนะคะ ในครั้งนี้เราก็จะมารีวิวไพ่สำรับใหม่ ซึ่งไพ่สำรับนี้เขาชื่อว่า monsoon tarot ค่ะ monsoon ในที่นี้ก็แปลว่ามรสุมนะคะ ไพ่ ธีมมรสุม เรามาดูกันดีกว่าว่า เขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ เขาก็จะมาเป็นกล่องแข็งแบบนี้แหละ Inspired by Japanese Illustration สร้างสรรค์ผลงานโดยนักวาดชาวญี่ปุ่นนะคะ เราวาดไพ่จาก ความรู้สึก และความคิดที่หลากหลายนะคะ รูปภาพที่ดูเหมือนเทพนิยายนี้ ประกอบไปด้วย การอุปมาอุปไมยนะคะ การใช้สัญลักษณ์ ใช้ symbolic มีการใช้พู่กัน ที่ละเอียดอ่อนนะคะ เป็นงานลงสีที่ละเอียดอ่อน โอเคค่ะ เรามาดูข้างในกันนะ ได้เวลา Open Box แล้ว นี่ก็จะเป็นข้างในนะคะ มี Monsoon Instruction เป็นคู่มือ Monsoon The Fool Chariot นะคะ ข้างในก็จะเป็นความหมายอย่างคร่าวๆ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ สำหรับ นี่จะเป็นไพ่พิเศษนะคะ ไพ่ Origin เขาจะแถมมาให้พิเศษ นี่ด้านหลังนะคะ โอ้โห สำหรับ ธีมของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นโทนสีน้ำเงิน น้ำเงินเทาขาวนะคะ มีความเป็นธาตุลมของแท้เลย สำหรับไพ่สำรับนี้นะคะที่เราซื้อมาเนี่ย จะเป็นแบบ Special Edition ก็คือ เป็นแบบขอบเงินนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นวิสาทเลย ก็คือจะมีทั้งแบบขอบธรรมดา ขอบเงิน แล้วก็แบบไพ่ใบเล็กนะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นแบบขอบเงิน สำหรับตัวไพ่นะคะ ก็ค่อนข้างบางอยู่ แต่ภาพสวยนะคะ ให้อภัย ไพ่ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนพลาสติกนะคะ รู้สึกว่าเป็นพลาสติกแบบแมตต์ เป็นเนื้อแบบตารางตาราง รู้สึกได้ว่ากันความชื้นได้ ถ้าโดนความชื้นแล้วก็ไพ่จะไม่พองกันน้ำได้นะคะ ดีเลยแบบนี้ชอบเลย เดี๋ยวเรามาสับกันนะคะ สับไพ่ดู ลื่นดีค่ะ ลื่นอยู่นะ ก็สะดวกดี โอเค เดี๋ยวมากรีดให้ดูนะคะ กรีดลื่นไหม โอ้ ลื่นมากเลยนะคะ สะดวกเลย ไพ่ไม่ติดกัน ไม่มีปัญหา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไพ่ทุกใบกันนะคะ ไปดูไพ่ทั้ง 78 ใบว่าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวขอไปเรียงไพ่ใหม่ก่อนนะคะ มาดูไพ่แต่ละใบกันนะคะว่าหน้าตาจะสวยงามขนาดไหน เรามาเริ่มที่ไพ่ Major Arcana กันค่ะ The Fool Magician High Priestess The Empress The Emperor ไพ่ดูเหมือนเทพนิยายเลยนะคะ The Hierophant ผู้นำทางจิตวิญญาณ The Lover จะทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะสำหรับไพ่สำรับนี้ The Chariot Strength Hermit การปลีกวิเวก Wheel of Fortune สำหรับไพ่ Justice จะให้มา2ใบนะคะ เป็นไพ่พิเศษที่จะมี2ใบ ก็อยู่ที่ว่าเราจะจับได้ไพ่อะไรนะคะ การทำนายก็จะแตกต่างออกไป Justice Hangman Death ดูเป็นความตายที่สวยงามนะคะ Temperance Devil Tower The Star ดวงดาวแห่งความหวัง The Moon The Sun Judgment The World โอเคค่ะ สำหรับไพ่ Major Arcana นะคะ ก็หมดแล้ว ทีนี้เราไปเริ่มที่ไพ่ชุด Minor Arcana บ้างค่ะ Ace of Fire เขาค่อนข้างที่จะใช้สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ธาตุไฟ Two of Fire Three of Fire Four of Fire Five of Fire Six of Fire Seven of Fire Eight of Fire Nine of Fire Ten of Fire ทีนี้จะเป็นไพ่ชุดบุคคลธาตุไฟกันบ้างนะคะ Page of Fire Knight of Fire Queen of Fire King of Fire โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับธาตุไฟนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มที่ไพ่ชุดธาตุดินกันบ้างค่ะ Ace of Earth Two of Earth Three of Earth Four of Earth Five of Earth Six of Earth Seven of Earth Eight of Earth Nine of Earth Ten of Earth งานเทศกาลนะคะ งานประเพณี โอเคค่ะ ทีนี้ไปดูไพ่ชุดบุคคลกันบ้าง Page of Earth Knight of Earth Queen of Earth King of Earth โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับไพ่ธาตุดินนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ไพ่ธาตุลมกันบ้างค่ะ Ace of Air Two of Air Three of Air Four of Air, Five of Air, Six of Air, Seven of Air, Eight of Air, Nine of Air, Ten of Air ทีนี้ไปดูไพ่ชุดบุคคลกันบ้างนะคะ Page of Air, Knight of Air, Queen of Air, King of Air. เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดธาตุน้ำกันบ้างนะคะ Ace of Water, Two of Water, Three of Water, Four of Water, Five of Water, Six of Water, Seven of Water, Eight of Water, Nine of Water, Ten of Water แล้วก็ไพ่ชุดบุคคลนะคะ ชุดบุคคลธาตุน้ำ Page of Water, Knight of Water, Queen of Water, King of Water หมดแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะไพ่ monsoon tarot ใครรู้สึกชอบรู้สึกถูกใจกันบ้าง ถ้าถามความเห็นของเรานะ ต้องบอกเลยว่า สวยงามเหนือจินตนาการ พูดได้คำเดียวเลยนะคะ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ รู้สึกเหมือน เข้าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการนะคะ สำหรับมือใหม่อาจจะอ่านยากหน่อยนะคะ ต้องมีความรู้พื้นฐาน แม่นยำในพื้นฐานแล้วก็ ต้องใช้จินตนาการใช้เซนส์ความรู้สึกร่วมด้วย เพราะว่าในนี้ก็มี การใช้สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของดาวและราศี เป็นไพ่ที่ทำให้ เห็นมุมมองแปลกใหม่นะคะ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร สวยงามมากเลย รูปภาพแบบเทพนิยายนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ โอเค แถมหน่อยนะคะพิเศษ เรามาสัมภาษณ์ไพ่กัน ถามว่าเขาคือใครนะคะ เขามีความถนัดอะไร มาลองถามไพ่ดูนะคะ monsoon tarot เอ่ย คุณคือใครคะ คุณถนัดทำนายเรื่องอะไรไหน ช่วยแนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยได้ไหม Page of Water Six of Water Six of Fire เราคือใคร เราคือ ผู้ส่งสารแห่งจินตนาการ เรามีความคิดสร้างสรรค์ เรามีความอ่อนโยน เราเต็มไปด้วยจินตนาการ เราส่งสาร ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึก เน้นความรู้สึกนะคะ Six of Water การให้ความอบอุ่นใจคืองานถนัดของเรา มีความเป็นมิตร มีความเป็นพี่น้อง เหมือนเครือญาติ เหมือนคนคุ้นเคย คนรู้จัก Six of Fire เราชอบพูดถึงความสำเร็จ ความก้าวหน้า การไปข้างหน้า การ move on เราชอบพูดถึงเรื่องที่เป็นความหวัง การผลักดัน การมุ่งไปข้างหน้า เป็นยังไงคะ การสัมภาษณ์ไพ่ในครั้งนี้ หวังว่าจะทำให้ทุกๆท่านได้รู้จักเขามากขึ้นนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้เขาถนัดในเรื่องของการบรรยายความรู้สึก ทำนายความรักความรู้สึก ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เรื่องของการงานด้วย การทำให้ รู้สึกอบอุ่น การก้าวไปข้างหน้า โอเคค่ะทุกๆท่าน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ